มาดูความคืบหน้ากันค่ะ การติดตามสถานการณ์ความคืบหน้านะคะของความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ หลังจากก่อเหตุ ลอบวางระเบิดค่ะ รถไฟขบวนสินค้าระหว่างสถานีคลองแงะประดังเบซาตำบลท่าโพอำเภอสะเดานะคะ และเกิดเหตุซ้ำลูกที่สองจุดเดิมเมื่อวานนี้นะคะทำให้เจ้าหน้าที่รถไฟที่เข้าไปกู้ขบวนสินค้าและซ่อมแซมรางเสียชีวิตสามรายและบาดเจ็บสี่รายค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี นะคะ ลงพื้นที่สแกนตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุอย่างละเอียด ขยายพื้นที่ตรวจเส้นทางรถไฟออกไปจากจุดเกิดเหตุอีกอย่างน้อย หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ตามคำร้องของเจ้าหน้าที่รถไฟ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีระเบิดหลงเหลืออยู่ และยังมีกำลังของหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา ลงพื้นที่ปูพรมตรวจเส้นทางรถไฟตั้งแต่สถานีรถไฟคลองแงะจนถึงจุดเกิดระเบิดระยะทางราวประมาณ สาม กิโลเมตร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ฝ่ายปกครอง เข้าไปคุมพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกว่าการตรวจสอบพื้นที่และการซ่อมแซมรางรถไฟจะแล้วเสร็จ และกลับมาเดินรถได้ตามปกติค่ะและผลพวงของระเบิดซ้ำลูกสองนะคะทำให้แผนการเข้าไปกู้ขบวนรถไฟที่ตกราง และการซ่อมแซมราง ต้องล่าช้าออกไปอีกอย่างน้อยสองวัน เนื่องจากทางหน่วยซ่อมบำรุงทางและหน่วยยกรถของการรถไฟยังไม่มั่นใจในความปลอดภัย ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด เคลียร์พื้นที่อย่างละเอียด จนมั่นใจว่าปลอดภัยสูงสุด ถึงจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการกู้ขบวนรถและซ่อมแซมรางได้ขณะที่เจ้าหน้าที่รถไฟนะคะได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่เป็นการชั่วคราวค่ะ เพื่อรอการส่งมอบพื้นที่จากฝ่ายความมั่นคงนั่นเองค่ะ
ค่ะในส่วนของระเบิดลูกที่สองนี้นะคะเกิดขึ้นจากหลุมระเบิดลูกแรกค่ะประมาณ สองร้อย เมตร ห่างจากทางข้ามทางรถไฟ สามร้อย เมตร โดยพบวัตถุพยานทั้งชิ้นส่วนถังแก๊สปิกนิก สี่ กิโลกรัม แบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สีแดง ชิ้นส่วนสายไฟสีขาว ชิ้นส่วนปลั๊กตัวผู้และปลั๊กตัวเมีย ชิ้นส่วนเหล็กเส้นตัดคละค่ะขนาด แปด มิลลิเมตร เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน เก้า ก็ได้เก็บเพื่อที่จะไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ